โอ้โห อันนี้คือวาสนาพญานาคของน้าเล็กนะ ก็คือ วาสนาที่ มันใบมันหงิกๆนะน้าเล็กก็เลยเอาลองมาชำดู นะ เห็นไหมฮะยอดมันยังหงิกอยู่เลย ชำไปประมาณสักปีกว่านะ เนี่ยเป็นปีเลยนะเฮียป๋องเนี่ย
เหรอ
ปีกว่านะเนี่ย ตั้งแต่เดือนธันวาปี20อันนี้
20ไหน
2020
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ประมาณสักปี6 เดือนชำไว้ในกระถางเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะ
มันชื่ออะไรนะ
วาสนา ธรรมดานี่แหละแต่ว่ามันมีใบหยิกนะตรงนี้ตรงยอด มันกูดอ่ะมันหงิกอ่ะนั่นเลยก็เลยเรียกว่าวาสนาพญานาค
อ๋อเนี่ยนะ เออมันเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โห ไอ้นั้นไม่ใช่
ด้วย
คุณยายไม่ใช่ นี่
ฮะ
ไอ้นั้นมันต้น
อะไร
เศรษฐีสอดขอดทรัพย์
เศรษฐีกอดทรัพย์
เศรษฐีสอดเข้ามาเศรษฐีสอดกอดทรัพย์
อ๋อสอดทรัพย์เข้าไปในเนี้ย่
ใช ใช่ใช่
ซุกเงินเมียอะไรเงี้ยนะ
นั่นแหละนั่นแหละ นี่ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะมาดูว่าไอ้ที่เราชำไป1 ปีเนี่ยมันจะเป็นยังไง
แล้วไงดึงออกหรือไง
ก็ดึงออกเลยเดี๋ยวจะไปเอาไปปลูกย้ายที่ปลูกใหม่เลย
เอาดึงไงอย่างเงี้ยเหรอ
มีคุณมีแรงป่ะไหวป่ะ ปึ๊บหลังเสียนะครับหลังเสียนะ ไม่ใช่ง่ายนะ รากมันทะลุแล้วทะลุ
อ๋อ
พื้นแล้ว
หน้ามันทะลุนู่นคุณก็โอ๊ย
<laughs> ก็ลองดูเฮียป๋อง เอาไปเดี๋ยว เอาไป ตรงนู้นเดี๋ยวเราช่วยกัน น้าเล็กขุดไว้แล้วเนี่ย โอ้โห เหนื่อยไหม <laughs> เดี๋ยวจะลองน้าเล็กจะ ดึงออกว่ามันจะดึงออกได้หรือเปล่าเมื่อกี้เฮียป๋องดึงออกไม่ได้
ไหน
<laughs> ไม่ยากใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ใช่ต้องตัดรากก่อน
ก็ใช่นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวไปเอามีดมาหลังจากที่ น้าเล็ก
นะ
<laughs> หลังจากที่เราตัดแล้วนะตัดไอ้ อะไรนะตัดรากออกแล้วอ่ะเฮียป๋องลองดึงสิว่าจะดึงไหวปะ
นี่ตัดนี้นี่แค่นี้พอนี่ตัดรากพวกนี้ออก
เนี่ย
เนี่ย
เนี่ยโอเคโอเค
แล้วก็ข้างล่าง
เอาลองดึงดูสิ พอจะมีแรงป่ะต้องดูก่อนนะ โอ้โหดูปากกัดตีนทิพย์เอาปากกัดก่อน
อันไหน กระถาง
<laughs> ปากกัดกระถางโอ้
แล้วตีทีไหน
แต่ตีนถีบกระถาง
ฮะ
ปากกัดยอดไอ้เนี่ย
คุณ
กัดยอดวาสนาแล้วก็ตีนถีบกระถาง
อย่างเงี้ยนะ
นั่นแหละอึดฮึบ
ขาด คุณก็ แหมเวลา FC คุณบอกว่าอะไรนะให้ยกเสาคุณนี่โอ้โห
นี่ผมโอ้โหดูฮะเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาดูพลังอึ๊บโอ้โห นี่ไหนบอกว่าแข็งแรงโธ่ โอ้โหนี่นะ
เนี่ยหลุมก็ขุดให้มันขนาดเท่ากับกระถาง
ก็พอดีพอดีนี่
เราจะได้กบไม่เยอะ ลงแล้วนะ
เอาเลย
การจะลงเนี่ยมันต้องดูเหลี่ยมดูทรงก่อน
ดูว่าเราจะเอาต้นไปทางไหนมุมแสงมุมอะไร
เนี่ยมันแตกเป็นสามง่ามอยู่เห็นไหม
โอเค
เราจะให้มันเป็นสามง่ามแล้วหันหน้าเข้า ข้างนอกมองมาก็สวย
โอเคอ่ะ
เนี่ยมันต้องใช้นี่คิดด้วยนะ
โอเคนี่ว่าการดูเขาเรียกว่ามันมีฮวงจุ้ย
ดูเหลี่ยมดูทรง
ครับครับ
ปล่อยลงไปอย่างเงี้ย
มาโอเคโอ้โหคุณนี่อย่างเบาเลยนะเนี่ย <laughs> น่ะ ทีนี้ก็เราก็กลบไปนะ
ฮะ
กลบดินกลบดิน เนี่ย เหมือนเคยทำสวนนะเฮียป๋องเนี่ยดูนะ สวนคุณจ้างหรือคุณทำเอง <laughs>
เดี๋ยวตอบได้ไหม
เอาไว้แน่คุณทำเองหรือคุณจ้าง
นะ สวนเนี่ยผมทำเองค่อยๆทำไป
แล้วทำไม ต้นไม้ไม่ตรงเลย
นะ
<laughs> ต้นไม้ไม่ตรงเลย
โอ้ย เดี๋ยวก่อนดิ ไอ้เหยียบมันก็ตรง
โอเค นั่นแหละ
ก็ทิ้งไปได้ขนาดนั้น
<laughs> เนี่ยดูในโหเนี่ยหลังจากไอ้ผ่านโควิดมาเนี่ย <laughs> นิดหน่อยแล้วหมดแรง
นะ โอ้ตอนคืนผมทำอะไรบ้างคุณรู้ไหม
ฮะ
กลางคืนผมทำอะไรบ้างคุณรู้ไหม
นอน <laughs>
เรื่องกินเรื่องใหญ่เรื่องนอนเรื่องเล็ก
อ๋อ โอเคงั้นคุณแสดงว่าคุณ
แต่ถ้าเกิดกินแล้วไม่ได้นอนก็เรื่องใหญ่เหมือนกัน
เดี๋ยวที่ว่าไปกินทุเรียนนั่นเหรอ แม่คุณเนี่ย
อะไรที่มันกินเยอะนี่น้ำหนัก100 กว่ากิโลนะ
ขึ้นแล้วเหรอ
ฮะ
ขึ้นแล้วเหรอขึ้น100 กว่าโลแล้ว
คุณเอาเองก็พอต่อรองได้
<laughs> เออ
ท่านผู้ชมเหนื่อยนะ
โอเค
บางอย่างก็ทำอย่างอื่น
นี่แหละ
ไอ้ก้มๆเงยๆผมไม่ค่อยถนัด
เดี๋ยว นี่เราปลูกข้อดีคือเราปลูกในหน้าฝน นี่เริ่มเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะ ก็ ดินตรงนี้มันชุ่มนะน้าเล็กก็เลยเอามาปลูก นะ
ไม่ใช่หน้าฝนหน้าเลยตอนนี้ผมกำลังหน้ามืดอยู่
อ๋อนะ <laughs> คุณโอ้อย่าอย่าอย่าผมหามไม่ไหวนะ
ฮะ คุณไม่คิดจะหาผมด้วย
<laughs> โอ้น้ำหนักคุณ
ใจร้ายเลย
ขึ้นหลักร้อยนี่ไม่ไหวนะ ฮะ โอเคโอเคแค่นี้ก็ถือว่า
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วสุดยอดสุดยอดเยี่ยมจริงๆสุดยอด
ฮะ
เยี่ยมจริงๆโอเคครับสวัสดีครับ
ไปแล้วท่านผู้ชมเหนื่อย สวัสดีครับ
โอ้โห